สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาดนตรีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องประเภทของเพลงค่ะ ประเภทของเพลงแบ่งออกเป็นเก้าประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่ง เพลงพระราชนิพนธ์ สอง เพลงสากล สาม เพลงไทยสากล สี่ เพลงประกอบภาพยนตร์ ละคร ห้า เพลงลูกทุ่ง หก เพลงพระราชพิธี และเพลงในพิธีการสำคัญ เจ็ด เพลงพื้นเมือง หรือเพลงประจำท้องถิ่น แปด เพลงไทย และ เก้า เพลงปลุกใจค่ะ เรามาดูเพลงประเภทที่หนึ่งกันเลยค่ะ เพลงพระราชนิพนธ์ เป็นบทเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น ซึ่งสามารถนำมาบรรเลงและขับร้องในงานรื่นเริงต่างๆได้ เช่น เพลงสายฝน เพลงใกล้รุ่ง เพลงลมหนาว ต่อไปเราไปรับชมตัวอย่างเพลงพระราชนิพนธ์กันได้เลยค่ะ
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่าสะพุนร้องรื่นรม หมู่ดอกไม้ชวนพมรร่อนชม ช่างสุขสมพลานตาหน้าดูชูใจ โอ้รักเจ้าเอ๋ยยามรักสมดังฤทัย คิดดูสิ่งใด ก็แลวิไลแจ่มใสครัน
เพลงประเภทที่สอง เพลงสากล เพลงสากล เป็นบทเพลงที่ประพันธ์โดยใช้หลักทฤษฎีดนตรีสากล บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากล มีคำร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาอิตาเลียน เราไปรับชมตัวอย่างเพลงสากลกันได้เลยค่ะ
I will always remember The day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true.
เพลงประเภทที่สาม เพลงไทยสากล เพลงไทยสากล เป็นบทเพลงที่ขับร้องโดยใช้ภาษาไทย แต่หลักการประพันธ์เพลงเป็นแบบสากล เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในหมู่คนฟังทั่วไปค่ะ เราไปรับชมตัวอย่างเพลงไทยสากลกันได้เลยค่ะ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
เพลงประเภทที่สี่ เพลงประกอบภาพยนตร์ ละคร เพลงประกอบภาพยนตร์หรือละคร เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อใช้ขับร้องและบรรเลงประกอบเรื่องราว หรือบางครั้งเป็นบทเพลงอื่นแต่มีความหมายเหมาะสมกับเรื่องราว ก็นำมาใช้ประกอบภาพยนตร์หรือละครได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเพลงประกอบภาพยนตร์หรือละคร เชิญชมได้เลยค่ะ
'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me. Baby, every single part is who you're meant to be. 'Cause you were meant for me, and you're everything I need.
ประเภทที่ห้า เพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งเป็นบทเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย ถือเป็นเอกลักษณ์ของบทเพลงไทย และเป็นบทเพลงที่ได้รับความนิยม เช่น เพลงนักร้องบ้านนอกของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
เพลงประเภทที่หก เพลงพระราชพิธี และเพลงในพิธีการสำคัญ เพลงพระราชพิธีเป็นบทเพลงที่ใช้บรรเลงหรือขับร้องในงานพระราชพิธีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ เช่น เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา เพลงที่ใช้ในพิธีการสำคัญ เช่น เพลงมหาฤกษ์ เพลงมหาชัย ใช้บรรเลงเริ่มงานเพื่อแสดงถึงเวลาเป็นมงคล เราไปรับชมตัวอย่างกันได้เลยค่ะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ
ประเภทที่เจ็ด เพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่น เพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่น เป็นบทเพลงที่แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น เป็นบทเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค เช่น เพลงจ๊อย ภาคเหนือ เพลงเต้นกำรำเคียว ภาคกลาง หมอลำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพลงบอก ภาคใต้ ต่อไปเราจะไปรับชมตัวอย่างเพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่นกันค่ะ
เทิดทูนไว้เอ่ย เอ่ยราเทิดทูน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 เอาไว้เหนือเสียนนบจำเนียนเทิดทูนทูนกระหม่อมแก้วน้อมนำวัฒนธรรมไม่เสื่อมสูญเราศิลปินเกื้อกูลเป็นใบบุญให้เราเอ่ย เราศิลปินเกื้อกูลเป็นใบบุญให้เรา
ประเภทที่แปด เพลงไทย เพลงไทยเป็นบทเพลงที่ถือว่าเป็นศิลปะประจำชาติของไทย มีเอกลักษณ์ของการร้องคือการเอื้อน บทเพลงที่บรรเลงด้วยวงดนตรีไทย เช่น เพลงลาวดวงเดือน เพลงลาวจ้อย เพลงเขมรไทรโยค รับชมตัวอย่างดังนี้ค่ะ
สร้อยแสงแดงพระพรายคนเขียวลาย ระยับปีกสลับ เบญจรงค์เหลื่อมลายยง หงสบ
ประเภทที่ เก้า เพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจเป็นบทเพลงที่มุ่งปลุกจิตสำนึกของคนไทย ให้เกิดความรักชาติ มีความเสียสละ สามัคคี รูปแบบของบทเพลงส่วนมากเป็นจังหวะมาร์ชที่มีจังหวะตื่นเต้นเร้าใจ เช่น เพลงเราสู้ เพลงเยาวชนไทย
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องประเภทของเพลง นักเรียนอย่าลืมทบทวนใบความรู้ และทำใบงานที่คุณครูให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ